เอาแล้วนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Infinity OPS อะไรอะ งานไม่ออกอะ Infinity นั่นแหละ รอมันโหลด รอมันโหลดไป อ่ะ เสียงโคตรดัง ไป สนุกกว่า PUBG ไป ก็อยู่บนไหน ไป มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น มันอยู่ตรงนั้น เอาไอ้เวรเลย ชี้เชี่ยมันยิงทะลุกำแพงได้ไงอะ ตาย สังหาร เอาไอ้เหี้ย ข้างหลัง ข้างหลังกู ข้างหลังกูมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มีอีกไหม มันอยู่นี่ ไป เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องดูข้างหลังด้วย ข้างบนนี้เยอะแน่ มันยิงจากไหนวะ เดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้ปะ มันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย มันอยู่นั่น อย่าตกนะ ตาย เฮ้ย เห็นขามัน มันอยู่ดิ ยิงแม่งเลย เอาเยอะกระสุนหมด ปืนกระบอกนี้แหละ ยิงดิวะ เออ ไอ้เหี้ยเลือด ไอ้เหี้ยตกด้วย เฮ้ย ยาน ยาน ขึ้นยาน ตาย ตายกันให้หมด ตายกันให้หมดพวกมึงอะ ฮ่า กูมีหุ่นยนต์แล้ว ใคร มึงเหรอ ทีนี่แม่งเก่งว่ะ ขี่ยานนะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย หลังกูไอ้เหี้ย ยิงยานกูแล้วเหรอ เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยยานกู ไอ้เหี้ยกระจกยาน ไป ตายเฉยไอ้เหี้ย เอ้า ชนะได้ไงวะ